ตอนนี้เราอยู่ที่วัดระฆังนะครับ
นั่นแหละ ไอ้กองจัดที่โรงเรียนเราก็จัดไอ้ต้อยมันก็โทรตาม
เราทำการปิดทองที่ฐาน เพื่อก่อนที่จะ อัญเชิญท่านไปที่บ้านคุณครูพังงาครับ
พลาดไม่ได้ห้ามพลาด
นำโดยพี่โตครับพี่โต
ก็ต้องไป
82ครับ
นี่เล่นเย็น
แล้วก็มีโต
ไม่ของพี่กลางวัน
106
เย็น
พอดีเลยพี่โตเสร็จจากงานพี่ก็ต้องมา
ไอ้เฮียก๋อยครับ113ตามมาถึงนี่เลยนะมึง
เมียด่าหายไปทั้งวัน
นี่ทรง103ครึ่งเข้ามาครับทรง103ครึ่งนี่
ต้องมีจุด5ครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อ
ต่อครับ
ต่อ99นะครับต่อ99อ้าวพี่แก้วหายไปไหนแล้ว แก้ว95หายครับ มีแก้ว98อยู่นี่
ผม พี่99เหรอพี่ผมอ่ะ99ผมคนลงทะเบียนรุ่นให้ตลอดเลยนะพี่
เนี่ยถึงได้บอกว่าอะไรหน้าคุณ
ผมมาลงทะเบียนให้ตลอดพี่เอ็กซ์พี่น้อยพี่พนัทพี่หมู ผมไปลงตลอด
ไปงานโรงเรียนเนี่ยงานสมาคมอ่ะ ไอ้ต้องยืนเนี่ยเหมือนมันก็ไม่ใครรู้เลยว่าถุงกุหลาบรุ่นไหน
ลาโภ ชโยนิจังเอาละโชคดี
ได้ยัน
โอ้ยโอ้
มาถูกที่เลยเนี่ย
ย
โอ้โหเสียโอกาสได้
หลวงนะน้องเขา
ได้
มันวางแผนไว้แล้ว
ได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ โอ้โหได้ยันด้วยก่อยมึง
มอบเลยหนึ่งสองโอเค
สาธุกันสาธุ
ครับ เรียบร้อยนี่เรียบร้อยจริง
ตอนนี้เรากำลังออกจากวัดระฆังนะครับ โดยมีก๋อย เป็นคน นั่งประคองพระไปนะครับ เราจะไปบ้าน พี่โตบ้านอาจารย์พังงากันนะครับ
Take the next left, then make a U-turn.
ก๋อย ไอ้ไหวไหม ไหวไหม
กับโครงการแสนดวงใจไทยพันชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต
ไป ไป หมู่บ้านชวนชื่นพาร์ควิว ถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่ถึงบ้านอาจารย์พังงาแล้ว
แก้วรุ่น95ครับ
ยังไงบ้านนั่งหลังรถ
มันขีดไม่
ไปใช้ไหม
เอาไว้ที่พานครับ แล้วที่ตัก
ต้องนะโมสามจบนะครับ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่244/1
ขอให้ความเจริญรุ่งเรือง
ให้มีความเจริญ
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ตัวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ให้ร่มเย็นเป็นสุข
ให้ร่มเย็น
และเจริญยิ่งขึ้นไป
เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
สาธุ
วันนี้ครับเรามาบ้านอาจารย์พังงานะครับเราจะปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ที่พี่โตบอกว่าชำรุดนะครับ สีไม่สวยนะครับเนี่ยลอก เดี๋ยวต้องขัดให้เรียบ แต่องค์นี้สวยมาก มีตราสมเด็จพระเทพนะครับสิรินธรด้วย หลวงพ่อวัดไร่ขิง ข้างหลังนะครับจะเป็นชื่อพระเทพนะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมครับ 2523 ครับองค์นี้ 2523 อาจารย์ทำงานมาทานครับพี่โตครับอาจารย์ทำงานทานข้าวได้ปกติไหม
ปกติครับทานได้ทุกอย่าง
กินเยอะไหม
กินเก่งกินเก่งมากไม่ทานเนื้ออย่างเดียว
ของโปรดของอาจารย์คือ
ของโปรดก็มีพวกนี้นะอย่างที่กินเนี่ยแกงมัสมั่นแกงกะหรี่หมู ส้มตำของ
อ๋อเหรอ
ฮะ
แล้วได้ข่าวเย็นๆต้องมีของแถม
เย็นๆบางวันก็ต้องมี จิบๆหน่อยนึง
ฮะ
อย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องเตรียมไว้เต็มอ่ะทั้งตู้อ่ะมันต้องมี
ท่านยังดื่มอยู่
ดื่มอยู่ดื่มชนแก้วได้เลย
สาวๆนี่
มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับแก้วสองแก้วอย่างเงี้ยอยู่
ตลอดเวลา
ตลอดก็เกือบทุกวันไม่ทุกวันนะบางเป็นบางวัน
ถ้าไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรถ้ามีอยู่ถ้ากินกันหลายคนถึงจะสนุก
อ๋อ
ลูกหลานมาเงี้ยเพราะวันเสาร์วันอาทิตย์ส่วนใหญ่มาให้เหยือกหนึ่ง
ก็แก้วเดียว เยอะด้วยเหรอ
เหยือกหนึ่ง
เยอะเลย
นั่นน่ะก็เหยือกใหญ่เหยือกเบียร์นะมันตาที่เขาถือเบียร์หูอ่ะ
อ๋อเหรอท่านคนเดียวเลยเหรอ
ได้หนึ่งหยดหนึ่งเหยือกนี่สบายเลย หนึ่งเหยือกนี่สบายเลยได้หมดเหล้าไวน์เบียร์
อืม อืม
ได้หมด คนตกใจเนี่ยไอ้เมดยังตกใจอ่ะ
นะ
มันเคยเห็นไม่เคยเห็นว่าคนอายุน้อยยังกินเบียร์เฉยเลย
อืม
ไอ้เนี่ยไอ้เมด
อาจารย์ต้องจิบอะไรไหมฮะ ต้องจิบด้วยไหมครับ จิบฟองๆสักหน่อยไหม
อย่าถามดิ
เอาละ
กลางวันไม่ได้
เข้ามาไม่ได้ไม่ได้
ตอนเย็น
ตอนเย็นเย็น เย็นเย็นใช่ไหมเย็นเย็น
เพราะว่าขึ้นอะไร เดี๋ยวให้ ได้เลย
เอาครับเมื่อทำการลงน้ำยานะครับทั้งองค์แล้ว เราจะปิดทองที่ฐานก่อนนะครับ ข้างล่างห้างข้างล่างแห้งข้างล่างห้างไม่ใช่
ด้านข้าง
นี่ให้อาจารย์พังงาปิดทองครับ
เดี๋ยวแปะนะแปะอย่างนี้นะเอาตรงส่วนเนี้ยแปะตรงฐานนี่ก่อนเห็นป่ะ ข้างล่างกันจะพอดีเอาเดี๋ยวช่วย ลงไหว้ซะก่อน ขออนุญาต แปะนะ รูดกระดาษขึ้นไป รูดกระดาษขึ้นไปรูดกระดาษขึ้นไปดึงกระดาษออกมาดินั่นน่ะกระดาษนั่นข้างบน ดันดิเดี๋ยวดัน กระดาษดันทอง เห็นไหม
เสร็จแล้ว
เอาออก
ใช้มือปิด
ก่อยวางให้อาจารย์เอามือกดเลยก่อยวางให้อาจารย์มือกดเลย
นั่นนี่ไงจับดิ
กดเลยครับ
จับ ดึงกระดาษขึ้น ดึงกระดาษดิ กดนี่กด กด ได้ อย่าไปนั่นเดี๋ยวหลุดปล่อย
ใช้มือแตะใช้มือ
ใช้มือแตะเอาไม่ต้อง
ใช้มือแตะครับ
นี่แตะได้เลย เอาไหม จับจากข้างสองข้างก่อนนะแตะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวนะเอาแตะ รูดดิรูดแล้วดึงนะ ดึง โอเคแกะดึงกดเข้าไป หมดแล้วดึงออกมา เรียบร้อย ประมาณนี้จับที่
กดเลยครับกดเลยครับ
กดเข้าไป กดเข้าไปนิ้ว ดึงนี่ขึ้นมา ดึงอันนี้ขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงออก ดึงออกไปเลย นั่นอย่างนั้น
สวยงามครับสวยงาม
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว ปิดแล้ว ไม่เป็นไรใช้มือแตะครับมือแตะ ได้แล้ว เอาละเอาให้ที่เหลือให้ หลานลูกหลานปิด
เดี๋ยวตอนปิดองค์พระไปอีกที
นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวแห้งแล้วตรงนี้เสียแปะนี่อีกที
พี่เจอครับ
ข้างบนแก้แล้วพี่
เดี๋ยวจับเอาไหม เดี๋ยวจับเอาไหม
ตัวเล็กติดไหมครับตัวเล็ก
จับไหม
เด็กเลยโตขึ้นมาทำนะครับนะโอเคไหม นี่เด็กซ่อมพระของแท้ ถูกต้องนะนะครับถูกต้องเลยนะกดปุ๊บดึงกระดาษขึ้นรูปไปทั่วนะแหละ ให้ทั่วแผ่นพยายามให้ทั่วแผ่นทอง
วันนี้บอกเดี๋ยวไปรับพระหรือไปขนพระไปเรื่อยๆของพระนี่ เห็นไหม
ตาประคอง
เห็นไหม
ตาบังหลังทั้งตัวละ
ได้บุญแต่เด็กเลยครับนี่
จับไหม
แล้ว เอา power bank ไปอยู่ไหนวะ
ในกระเป๋าพี่
มาเก็บงานที่ นี่คืออาจารย์พังงาหลับครับให้พี่โตเป็นประธานปิดทองที่องค์พระแทนนะครับ
แปะด้วยกันได้ไหม
เสียงแล้วเสียงเลย เขาเสียเลยครับ
แปะเสียงข้างบนก่อนก็ได้ครับ
อ่ะแปะพร้อมกันนะ
ของพี่แต่ของพี่อีกที่นึง ไม่เก็บแก้ว
ขอบคุณมากครับ
พี่หลัง
ซ้อนเยอะแล้ว
ยังไง
เพราะพี่ไม่ได้เป็นที่หลัง
นะครับ
มันก็จะเป็นที่สะบัดตรงนี้
แล้วก็ขา
ขาไม่เป็น
เราเพิ่งปัดพี่
อย่าเพิ่งพี่ต้องเอาแปะให้เรียบร้อยก่อน
ไม่เป็นไรนะ
ขอเอวแผ่นหนึ่งขอเอวด้านหลังแผ่นหนึ่ง พี่เอา
เอวด้านหลัง
มาข้างนี้ พี่มาข้างนี้ พี่มาข้างนี้
ปิด
เสียงอยู่
ของพี่เอาส่วนนี้นะเอาส่วนนี้นะเอาส่วนนี้แผ่นหนึ่ง
ปิดเสียงนี่เลยยอด
เดี๋ยวก่อนเอาเอวก่อน
ปิดข้างบนก่อนนะเพราะว่าข้างบนมันจะแห้งพี่ปิดข้างบนก่อนปิดยอดนี่ก่อนปิดแล้วพี่ อย่างนี้ครับไปเลยครับอย่างนี้อย่างนี้กดอย่างนี้อย่าเพิ่งดึงนะจ๊ะอย่างนี้เลยพี่ โอเคแล้วค่อยๆดึงออกครับ ดึงกระดาษออกแล้วพี่ใช้โอ้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้นี่พวกถนัดทำลายนี่หว่าเนี่ย
เอาพี่เอาก่อน
ดีครับ
พี่กดใช่
กดไม่ได้ไปกอด
ไม่ไปเลยไปเลยครับ
ได้เลยพี่
ไปเลย
เอามืออันนี้
มือไวกัน
กดเลยครับกด
ดึงกระดาษขึ้น
กดแล้วค่อยดึง กดยัดเลยไหมครับใช่ครับใช่ใช่ดึงกระดาษออกดึงกระดาษ
เลย
แล้วพี่เอานิ้ว
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
กดเข้าไปเลยไม่ต้องกดไอ้นี่เลยครับยัดอย่างนี้เข้าไปเลยพี่
ไม่ใช่ครั้งธรรมดาหลายวัน
ต้องปิดฝา
ได้หมดเลยพี่ปิดทับไปได้เลยครับเพราะว่าพระเศียรท่านมา
ใช้สองแผ่น
มีรูมันจะต้องใช้สอง
แผ่นซ้อนครับสองแผ่นซ้อน
ไม่เจ็บไม่ป่วยตรงนั้นเป็นอะไรขอให้บรรเทา
อ๋อเดี๋ยวนะโทษทีพี่โทษนะครับพอดีมันไอ้นี่
มือเบา
ไปแปะ
ที่เดิม
ระวังกระดาษ
ได้ค่ะตรงไหนก็ได้
ระวังกระดาษปิดครับระวังกระดาษปิด
นี่เขาแปะ100 แผ่นนะเนี่ยพี่ปอกแปะนี่เลย200 แผ่น
ไม่เป็นไรปิดไปเถอะ
พี่ป๋อไม่ได้ฟังอ่ะ
ไม่ได้ฟัง
ใช้นิ้วเลยกดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวดึงกระดาษขึ้นครับดึงกระดาษขึ้นดึงกระดาษขึ้น น่ะแล้วพี่กด ใช่แล้วดึงกระดาษออกจ้ะ
สวยงาม
ใช้นิ้วกดเข้าไป แรงๆกด
ให้เข้าร่องครับ
ให้มันเข้าร่องผสม
พี่แก้วบอกข้างหน้า
เมื่อปิดทองเสร็จครับต้องทำการปัดทอง
เรื่องราวที่ไม่ดีก็ให้ปัดเป่าออกไป
โอ้ยโทรศัพท์ไม่ดังสุดยอดเลย
โอ้อลังมากเลยนะ
เราเรื่องวุ่นวายเยอะ เรื่องชาวบ้านชาวช่องก็ต้องนั้น
ทำงานนะสิพี่แก้วมีแต่เรื่องคนอื่น
ก็เลย
มายุ่งกับเรา
เรื่องชาวบ้านชาวช่องก็ทั้งนั้น
ผู้หญิงเลยส่วนใหญ่ผู้หญิงปัดกันที่พระพักตร์ครับ
ต้องซ่อมอ่ะ
เดี๋ยวซ่อมมาครับพี่ปัดไปก่อนครับเดี๋ยวซ่อมทีเดียวครับ
เป็นไงครับพี่โตมาเห็นปุ๊บ
โอ้โหรู้สึกว่าผิดมากที่ 45 ปีไม่ได้ดูแลท่านมาได้แก้วมาช่วย นำร่องปิดทองให้อลามทั้งองค์
สวยงาม
สวยงามมากสุดยอดสุดยอด
ใส่จะได้ตังค์แล้วพี่ ทำใจลำบากเลยเนี่ย
แล้วเสือกหันมาทางนี้
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดี
ก็หลบ ของทอง
คนที่ได้มาทำที่เนี่ยคือบุญสัมพันธ์ร่วมกัน
ๆใช่ใช่
คือข้างในตรงนี้
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่
เดี๋ยวเขาซ่อมเดี๋ยวเขาซ่อม
เราดันเชิญพระพุทธรูปองค์นี้มาจากวัดระฆังครับปิดทองเรียบร้อยแล้ว ไว้ที่บ้านอาจารย์พังงาเทียนทอง ตอนนี้ก็ทำการเก็บงานครับเพราะจะมีบางที่ที่กระดาษติดแทนแผ่นทองนะครับ
ไม่ออกหรอกเดี๋ยวก็หลุด
เมื่อปิดทองแล้วปัดทองเสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเขียน พระปรมาภิไธยย่อครับสอทอครับ ตัวนี้เขียนได้คนเดียวคือน้องพจน์นะครับ น้องทอมของเรานี่เอง เขามือนิ่งสุดและมีสี่ตานะครับสอทอ พี่โตครับ เชิญชมครับ
บอกว่าชมมาตั้งแต่ยัง
ไม่อันนี้เราเติมให้พี่ดูข้างหน้าก่อน
โอ้โหใช่เลย
ดูข้างหน้าก่อน
ใช่เลยสี ม่วงพระเทพเลยเนี่ย สุดยอด
อ้าวเสร็จแล้วนี่นะอ้าวถ่ายไม้ถ่ายไม้โทษที
พี่โตอุ้มแล้วครับพี่โตอุ้ม
พี่โตเชิญเลย
ไม่เลอะ
ได้เลยครับ
ไม่
เป็นไรครับไม่เป็นไร
อุ้มเชิญอัญเชิญขึ้นเลยนะ
ครับ
ถ่ายข้างบนจะสวยกว่า
อุ้มแล้วเอา ด้านหน้าออก อุ้มไหวป่ะ
พี่หักมาทั้ง
เดี๋ยวขอรูปก่อน แหมบอกจะอุ้มเลย
ด้านหน้า
หัน เชิญขึ้น
เบา
ถ่าย
จะหนักตอนนี้แหละ
หนักตรงนี้
จะหนักตรงนี้
หนักตรงรอเนี่ย
จะหนักตรงรอเนี่ย
หนักตรงรอเนี่ย
เอาแกได้เดี๋ยวเอาให้แกยิงคู่ยิงคู่
จะให้หนัก
รอสัก5 ทีนะ
เบาเบา
ครึ่งตัวครึ่งตัวพอครึ่งตัวพอหนึ่งสอง
เนี่ยเริ่มหนักแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ไม่ไหว
โหไหมโหไหม
เบา
เดี๋ยวรอ3 วันว่า จะมีหักมีซ้นอะไรไหมเท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่ซ้น
เนี่ยตรงนี้อีกอย่างอีกโอ้โห
นี่ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรก่อน
ไว้ไหนครับข้างล่างอ๋อ
น้องแอนที่ผอมลงไปเปล่าเนี่ย
และจะ ประดิษฐาน
ประดิษฐานนี่เลยแล้วเดี๋ยว ชั้น วางใหม่มา
ตรงนี้ นิดนึงมาทางนี้
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยหน่อย